ที่เมืองรอธาเรีย ในตอนนี้ก็ได้เกิดสงครามระหว่างเผ่ามนุษย์กับเผ่าปีศาจขึ้น ซึ่งเผ่ามนุษย์ก็เสียเปรียบเผ่าปีศาจเป็นอย่างมาก เมืองรอธาเรียที่เสียเปรียบในสงคราม ก็เลยไปร่วมมือกับเมืองต่างๆ เพื่อที่จะผนึกกำลังจัดการกับเผ่าปีศาจ ซึ่งจอมมารก็พอจะเดาเรื่องนี้ออก เพราะมันนั้นเป็นธรรมชาติของมนุษย์ หากมีวิกฤตอยู่ตรงหน้า พวกมนุษย์ก็จะร่วมมือกันเพื่อต่อสู้ ซึ่งจอมมารก็อยากจะรู้ว่าไอจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง ถึงตาเจ้านั่นออกโรงแล้วสินะ ตัดมาที่เมืองรอธาเรีย เจ้าเมืองก็ได้เรียกหัวหน้ากองอัศวินกุหลาบขาว อลิสแตร์มาที่นี่ ซึ่งเจ้าเมืองก็อยากจะให้อริสบุกยึดเมืองวาเรียคืนมา เพราะในตอนนี้เมืองข้างเคียงได้ดูถูกเขาใหญ่แล้ว ฉะนั้นการที่จะกู้ชื่อกลับคืนมาได้ ก็มีแต่จะต้องบุกยึดเมืองวาเรียเท่านั้น อริสที่ได้รับคำสั่งมาก็ได้รีบออกเดินทางไปที่เมืองวาเรียทันที ตัดมาทางด้านไอ ในตอนนี้ไอกับซาตี้ก็ได้เข้ามาสอดแนมในเมืองรอธาเรีย ซาตี้ที่ตื่นตาตื่นใจกับเมืองที่ไม่รู้จักก็ได้พลัดหลงกับไอ เธอที่ได้เห็นผู้คนเล่นพนันลูกแก้วก็รู้สึกสนใจ เจ้ามือก็บอกให้ทายดูว่าลูกแก้วนั้นอยู่ในแก้วใบไหน หากทายถูกก็รับเงินเดิมพันไปเลยสองเท่า ว่าไงล่ะครับคุณผู้หญิง สนใจที่จะเล่นหรือเปล่า ซาตี้ก็บอกว่าเธอนั้นไม่มีเงิน เธอแค่สนใจมาดูเท่านั้น เจ้ามือที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มพร้อมกับที่บอก ถ้าหากไม่มีเงินก็ใช้อย่างอื่นเดิมพันก็ได้ครับ ซึ่งซาตี้ที่ไม่รู้ว่าเจ้ามือหมายถึงอะไรก็ได้ตอบตกลงไป พอซาตี้ทายไปเจ้ามือก็กำลังจะเปิดแก้ว แต่จู่ๆก็ได้มีลมพายุพัดมาทำให้แก้วที่คว่ำอยู่ลอยขึ้น ซึ่งในแก้วพวกนั้นก็ไม่มีลูกแก้วซ่อนอยู่สักใบ ทุกคนที่เล่นพนันพอรู้ว่าถูกโกงก็โมโห และได้รุมกระทืบเจ้ามือจนน่วม ซึ่งลมพายุเมื่อกี้ก็เป็นฝีมือของไอนั่นเอง ไอก็บอกเป็นเมดแต่กลับทิ้งเจ้านาย และมัวมาทำอะไรอยู่ที่นี่กันเนี่ย เป้าหมายของพวกเราในครั้งนี้ ก็คือการสอดแนมศัตรูนะไม่ได้มาเล่นจำไว้ จากนั้นทั้งสองก็ได้ไปเดินสอดแนมในเมืองกันต่อ ไอที่เห็นว่าทหารของรอธาเรียดูลุกลี้ลุกลนก็คิด ดูเหมือนว่าพวกทหารจะยกทัพไปที่ไหนสักที่ สาเหตุก็คงจะมาจากพันธมิตรกษัตริย์ที่ผู้คนลือกันสินะ ซาตี้ที่ได้ยินแบบนั้นก็ถาม อะไรคือพันธมิตรกษัตริย์งั้นหรอ ไอก็บอก พันธมิตรกษัตริย์คือสนธิสัญญาเก่าแก่ที่ร่างขึ้นมาว่า ในยามที่เผ่ามนุษย์มีภัยอันตราย อาณาจักรต่างๆจะต้องร่วมมือกัน โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตัว ในอดีตสนธิสัญญานี้ถูกใช้มาแล้วสามครั้ง และในทุกครั้งก็สามารถขับไล่กองทัพจอมมารที่มาบุกได้ทั้งหมด อีกทั้งก็ยังขับไล่ไปไกลถึงปราสาทดอเบิร์กด้วย ซาตี้ที่ได้ยินแบบนั้นก็เป็นกังวล และในครั้งนี้กองทัพจอมมารจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ไอที่ได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจ นี่เธอเป็นมนุษย์นะ เธอกำลังเป็นห่วงอะไรอยู่นะ ถ้าหากกองทัพจอมมารถูกขับไล่ เธอก็จะเป็นอิสระไม่ใช่หรือไง ซาตี้ที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเศร้าพร้อมกับที่บอก ในโลกของมนุษย์นั้นเด็กที่เป็นทาสก็จะกลายเป็นทาสไปตลอดชีวิต ถ้าหากถูกนายท่านทอดทิ้งแล้ว ตัวของเธอก็คงจะถูกพ่อค้าทาสจับไปเหมือนเด็กข้างถนนที่อยู่ตรงนั้น ไอที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก ไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอกนะ เพราะท่านจอมมารรุ่นปัจจุบัน ท่านมีทั้งพลังและสติปัญญาที่เป็นเลิศที่สุดในประวัติศาสตร์แล้ว จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ไปเดินสอดแนมกันต่อ ในตอนนั้นเจ้ามือก็ได้พาลูกน้องคนหนึ่งมาจัดการกับไอ แกสินะที่เป็นคนเปิดโปง trick ของฉันน่ะจงชดใช้มาด้วยร่างกายของเธอคนนั้นซะไอที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้หันซ้ายหันขวาพอเห็นว่าไม่มีใครไอก็ได้เรียกคาถาออกมาพร้อมกับที่ใช้เวทมนต์น้ำแข็งข่มขู่พวกเจ้ามือไปไอก็บอกพอดีฉันมีเรื่องอยากจะถามนิดหน่อยเจ้ามือที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่คิดที่จะบอกอะไรไอก็เลยใช้เวทมนต์น้ำแข็งโจมตีใส่แขนไปทีนึงจนเจ้ามือนั้นยอมบอกไอก็ถามว่าทหารของเมืองนี้กำลังทำอะไรกันอยู่เจ้ามือก็บอกฉันได้ยินมาว่าช่วงนี้มีพันธสัญญาร่วมระหว่างกษัตริย์และดูเหมือนว่าทหารของรอธาเรียกำลังเคลื่อนไหวเพื่อเอาคืนกองทัพจอมมารก่อนกลุ่มพันธมิตรไอที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดก่อนที่กลุ่มพันธมิตรจะมาถึงทางรอธาเรียคงคิดที่จะประกาศจุดยืนของตัวเองสินะเพราะถ้าทำแบบนั้นก็จะได้เปรียบในการประชุมกษัตริย์อีกทั้งก็ยังเพิ่มอำนาจการต่อรองภายหลังสงครามได้อีกแต่มันนั้นก็เปรียบเสมือนกับดาบสองคมระนะถ้าหากรอธาเรียแพ้ในศึกครั้งนี้ก็จะยิ่งสูญเสียกันไปใหญ่ไอก็ถามว่าทหารพวกนี้กำลังจะบุกไปที่ไหนเจ้ามือก็บอกเรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วก็เมืองวาเรียสยังไงล่ะเพราะตอนนี้กำแพงรอบเมืองนั้นพังอยู่การป้องกันนั้นอ่อนแอพวกทหารก็เลยคิดที่จะใช้จังหวะนี้บุกเข้าไปยึดเมืองคืนจากทัพจอมมารไอที่ได้ข้อมูลมาแล้วก็รีบกลับไปที่เมืองวาเรียเพื่อเตรียมการกับสงครามที่จะมาถึงทันทีและในตอนที่ไอกำลังยุ่งอยู่กับงานอยู่นั้นจู่ๆก็มีสาวสคิวบัตเข้ามาบ่นไอถึงที่ห้องนี่หายไปไหนมาตั้งนานหายตัวไปแบบนี้ฉันเป็นห่วงนะคะซึ่งสาวสคิวบัตก็มีชื่อว่าลิลิธไอก็บอกเขาเข้าไปสอดแนมที่เมืองรอทาเรียมาและเขาก็ได้ข้อมูลที่น่าสนใจมาด้วยลิลิธก็บอกเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนว่าแต่ยายมนุษย์ผู้หญิงที่อยู่ตรงนั้นเป็นใครกันไอก็ได้แนะนำซาตี้ให้กับลิลิธได้รู้จักลิลิธที่รู้ว่าซาตี้เป็น mage ของไอก็รู้สึกอิจฉาลิลิธก็บอกถ้าหากต้องการ mage แต่ก็ให้เธอมาเป็นให้แทนก็ได้นะเทียบกับยายมนุษย์นี่เธอนั้นดูดีกว่าเห็นเห็นซาตี้ที่ได้ยินแบบนั้นก็หงุดหงิดพร้อมกับที่บอกให้ลิลิธออกไปจากที่นี่ได้แล้วเพราะตอนนี้มันเป็นเวลาพักผ่อนของท่านไออีกอย่างตำแหน่ง mage มีเธอคนเดียวก็พอแล้วลิลิธที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจจนเกือบจะมีเรื่องกันตัดมาที่กองทัพของอัศวินกุหลาบขาวในตอนนี้พวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงเมืองวาเรียสเป็นที่เรียบร้อยพวกทหารก็แปลกใจทำไมเมืองถึงได้เงียบขนาดนี้ทหารคนหนึ่งก็ได้มารายงานกับอลิสว่าเครื่องยิงหินเตรียมพร้อมแล้วอลิสที่ได้ยินแบบนั้นก็จะสั่งโจมตีแต่แล้วในตอนนั้นก็มีกองทัพ skeleton โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินอีกทั้งก็ยังมีกอบบินคอยซุ่มยิงจากด้านบนไม่นานพวกออร์คก็ได้ตามมาเสริมทัพอลิสที่เห็นแบบนั้นก็สั่งให้ทุกคนถอยทัพในตอนนั้นทางด้านไอก็ได้สังเกตการอยู่บนกำแพงเมืองจีรอนก็ชื่นชมว่าการตัดสินใจของอลิสนั้นเฉียบแหลมมากการที่พวกเราชนะศึกในครั้งนี้ได้ก็ต้องขอบคุณข้อมูลของท่านไอที่ไปสอดแนมมานะแต่แล้วในตอนนั้นก็ได้มีใครบางคนรอบโจมตีไอจากด้านหลังซึ่งไอก็ถูกธนูยิงเข้าที่กลางหลังจนล้มแน่นิ่งไปตัดมาที่เมืองรอทาเรียเจ้าเมืองก็ไม่พอใจสุดๆที่อริสสั่งถอยทัพทหารก็พยายามจะอธิบายให้กับเจ้าเมืองฟังแต่เจ้าเมืองนั้นก็ไม่ฟังและคิดที่จะคุมขังตัวของอริสเอาไว้เพื่อลงโทษกับความผิดพลาดในครั้งนี้ซึ่งทหารก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยเพราะอริสนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆของอาณาจักรการที่คุมขังอริสไว้อาจทำให้พวกทหารเสียขวัญกำลังใจได้แต่ถึงจะรู้แบบนั้นเจ้าเมืองก็ไม่ได้สนใจอะไรตัดมาทางด้านไอไอที่สลบไปนานก็ได้ตื่นขึ้นมาเจอกับเซฟิโร่ที่นอนอยู่ข้างๆไอที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจเซฟิโร่ก็บอกอะไรกันข้าเป็นคนช่วยเจ้าเอาไว้เลยนะเวลาต่อมาไอก็ได้ถามกับเซฟิโร่ว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นมายังไง เซฟิโร่ก็บอกหลังจากที่ไอถูกยิงเธอก็ได้เข้าไปช่วยเหลือและทำการรักษาอาการบาดเจ็บให้กับไอจนหายดีตอนนี้ก็คงจะไม่เหลือแม้แต่รอยบาดแผลแล้วเซฟิโร่ก็ถามกลับว่าศึกครั้งนี้มันเป็นยังไงกันแน่ดูเหมือนว่าทางฝั่งของมนุษย์จะไม่มีใครบาดเจ็บและล้มตายเลยหากท่านจอมมารสงสัยขึ้นมาอีกจะทำยังไงไอก็ได้บอกกับเซฟิโร่ตอนนี้ตัวของเขามุ่งเป้าไปที่การอยู่ร่วมกันเขานั้นอยากจะให้เผ่ามนุษย์และเผ่าปีศาจอยู่ร่วมกันอย่างสันติเซฟิโร่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ขอตัวไปก่อนรักษาตัวเองด้วยล่ะจากนั้นไอก็ได้มาตรวจสอบลูกธนูที่ยิงใส่เขาลูกธนูนี่มาจากใครกันนะตอนนั้นเราถูกยิงจากด้านหลังหากเป็นแบบนั้นก็เป็นไปได้อยู่สองกรณีถ้าไม่มีผู้บุกรุกเข้ามาในเมืองก็คงจะมีหนอนบ่อนไส้ในตอนนั้นไอก็รีบหยิบหน้ากากมาสวมเพราะเขาสัมผัสได้ว่ามีใครกำลังจะเข้ามาในห้องซึ่งคนที่เข้ามาหาก็คือลิลิธพอลิลิธรู้ว่าไอบาดเจ็บเธอก็รีบมาดูด้วยความเป็นห่วงซาตี้เองก็เช่นเดียวกันและพอทั้งสองคนได้เจอหน้ากันก็เหม็นขี้หน้ากันขึ้นมาทันทีแต่แล้วในตอนนั้นจีรอนก็ได้จับลิลิธโยนออกไปนอกห้องลิลิธที่ถูกจับโยนออกมาจากห้องก็โมโหแบบสุดๆไอก็ได้ขอบคุณจีรอนที่เข้ามาช่วยเหลือไอนั้นก็มีเรื่องอยากจะให้จีรอนไปตรวจสอบให้กับเขาซะหน่อยเขานั้นอยากรู้ว่าในตอนนี้หัวหน้ากองอัศวินกุหลาบขาวนั้นอยู่ที่ไหนจงไปตรวจสอบมาซะและหลังจากที่จีรอนได้ไปตรวจสอบมาก็ได้รู้ว่าหลังจากปฏิบัติการในครั้งนั้นหัวหน้ากองอัศวินกุหลาบขาวก็ได้ถูกจับขังไว้ที่คุกไอพอรู้เรื่องก็รีบเดินทางไปที่นั่นทันทีซึ่งลิลิธก็ได้ติดตามไอมาด้วยลิลิธนั้นเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของไอเพราะอริสหัวหน้ากองอัศวินกุหลาบขาวคนนี้ขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมอยู่แล้วไอก็บอกฉันจะไม่เห็นได้เลยว่าให้เธอตามมาด้วยนะลิลิธลิลิธก็บอกว่าเธอนั้นเป็นห่วงไอนั่นแหละซึ่งลิลิธก็อิจฉาซาตี้ที่สามารถอยู่กับไอได้แบบสองต่อสองแต่พอเป็นเธอบ้างไอกลับเดินหนีซะงั้นแบบนี้มันขี้โกงเกินไปแล้วไอที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่มีทางเลือกงั้นก็ตามมาแบบเงียบๆก็แล้วกันพอมาถึงหน้าประตูคุกก็พบว่ามีทหารสองคนเฝ้ายามอยู่ไอก็คิดที่จะลอบเข้าไปข้างในแบบเงียบๆเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องวุ่นวายแต่พูดยังไม่ทันจะจบลิลิธก็ได้เข้าไปจัดการกับทหารยามสองคนนั้นซะแล้วพอเข้ามาด้านในไอก็คิดหนักว่าจะหาอาริสเจอได้ยังไงเพราะข้างในก็กว้างซะขนาดนี้ลิลิธที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกเรื่องนี้ปล่อยให้เธอเป็นคนจัดการเองพอพูดจบลิลิธก็ได้จัดการกับหัวหน้ายามที่นี่พร้อมกับที่เค้นข้อมูลและเอากุญแจห้องขังของอาริสมาด้วยและในขณะที่ทั้งสองคนกำลังเดินทางไปที่ห้องขังของอาริสทหารยามก็พากันบุกเข้ามาด้านในลิลิธที่เห็นแบบนั้นก็ได้ยื่นกุญแจห้องขังให้กับไอพร้อมกับที่บอกเดี๋ยวที่นี่เธอจัดการให้เองไอก็ตอบรับอย่าได้หลั่งเลือดโดยไม่จำเป็นละซึ่งลิลิธก็ได้จัดการทรมานพวกทหารจนยับพอไอไขกุญแจเข้ามาในห้องขังของอาริสก็พบว่าไม่มีใครอยู่ในห้องนี้เลยแต่จู่ๆอาริสก็ได้เข้ามาโจมตีไอจากทางด้านหลังแต่ไอนั้นก็หลบได้และได้เสียหลักล้มไปทับอาริสอาริสก็ถามเผ่าปีศาจอย่างนายเข้ามาทำอะไรที่นี่กันคิดจะมาหัวเราะเยาะกันอย่างนั้นหรอไอก็บอกเปล่าเลยพอดีข้ามีเรื่องอยากจะยืนยันเรื่องนึงน่ะกองทัพของเจ้าที่บุกเมืองวาเรียสในครั้งนั้นมีการส่งมือสังหารลอบเข้าไปที่เมืองวาเรียสและพยายามที่จะฆ่าข้าหรือเปล่าซึ่งไอก็ต้องการที่จะยืนยันว่าคนที่ลอบฆ่าเขาคือคนจากฝั่งมนุษย์หรือฝั่งปีศาจกันแน่อาริสที่เห็นแววตาของไอก็ถามนี่นายเป็นปีศาจจริงๆหรอไม่สินายเป็นมนุษย์สินะไอที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจไอก็ถามนี่เจ้าหมายความว่ายังไงในตอนนั้นเองพวกทหารก็ได้บุกเข้ามาอาริสที่เห็นแบบนั้นก็ได้ใช้มีดจี้ไปที่คอของไอ